สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าอนุบาลก็จะมาขายท่อส่งข้าวนะคะ ด้านบนนะคะก็จะ ยาว สองร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรนะคะนี่ เดี๋ยวพามาดูต่อค่ะ เป็นท่อส่งข้าว ชุดพร้อมเกลียวมาเลยนะคะนี่ อันนี้คือด้านบนอันนี้คือด้านล่าง ด้านบนไม่มีรอยประเลยนะคะนี่นี่ ไม่มีรอยปะเลยนะคะนี่ ไม่มีรอยปะเลยค่ะนี่ ส่วนด้านล่างก็จะมีรอยปะนะคะนี่ นี่รอยสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดขีดขีดไปแบบนี้ เป็นท่อส่งข้าวหน้าแปดค่ะ นี่นะคะ เราขายราคาถูกๆค่ะ ใครมาปุ๊บเราลดราคาให้เลยค่ะ นี่ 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 นี่นะคะ ใครมาปุ๊บเราลดราคาให้ทุกคนเลย ถ้าสนใจท่อส่งข้าวชุดนี้นะคะ ก็มาก็มาดูที่ร้านเกษตรพาทำไหลรถเกี่ยวนะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย